สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ให้กล้วยคุณยายมานะครับ หนึ่งคันรถครับพอได้ต่อชีวิตไปอีกหนึ่งวันนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับดูนะครับ คงอิ่มนะครับ วันคุณยายวันนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญมากนะครับที่นะครับ ให้กล้วยเรามานะครับ ก็พอได้ต่อชีวิตคุณยายไปนะครับ ช่วงวิกฤตของโควิดแบบนี้นะครับ ก็คงอร่อยคุณยายนะครับ วันนี้นะครับดูนะครับเต็มรถซาเล้งมาเลยนะครับอัดหนักมาเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มให้คุณยายเลยครับ ดูนะครับ เต็มรถซาเล้งเลยนะครับ วันนี้ก็คงหวานคุณยายอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเสบียงของคุณยายนะครับนี่นะครับ ก็พอได้กินไปประทังชีวิตไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็วิกฤตของโควิดนะครับ ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ ท่านให้กล้วยมาอยู่นะครับดูเต็มเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะครับ คงอิ่มท้องคุณยายนะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ที่ท่านให้นะครับ อาหารนะครับ มื้อนี้ของคุณยายมานะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ วันนี้นะครับ